หลวงตา สะเดาะเคราะห์ได้ไหม คุณยายวัย60มาหาอาตมาที่วัด อาตมาก็เลยถามไปว่ามันเป็นยังไงละโยม ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยเหลือเกินเนี่ยฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย อาตมาก็ถามว่าตอนอายุ20เข้าไหมไปโรงพยาบาลบ้างไหมไม่เคยเลย30ล่ะ30ก็ไม่เคยละหลวงตา40ล่ะ40ก็ยังไม่ไปนะแล้ว50ล่ะ50ก็มีไปบ้างละ แล้วก็มาทีตอนอายุ60เนี่ย อาตมาก็เลยบอกไปว่า นี่แหละเราเข้าสู่วัยชราแล้ว นะร่างกายที่เราใช้มาเนี่ยมันก็ทรุดโทรมไป ระบบภายในมันก็เสื่อมนะพอมันเสื่อมแล้ว มันก็ นะเกิดอาการเจ็บป่วยเหมือนกับเครื่องยนต์นะโยมนะพอใช้นานแล้วมันก็เริ่มสะดุดมันก็เริ่มเสียมันต้องซ่อม มันไม่ได้มีเคราะห์มีกรรมอะไรหรอกโยมมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคือความชรา นะการเจ็บป่วย นะในที่สุดก็นำไปสู่ซึ่งการพลัดพราก พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา ท่านทำให้เราเห็นแล้วนะไม่มีใครอยู่กับเราสักคนหนึ่งนะลูกหลานเราก็โตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวแทนเราแล้ว นี่เป็นสิ่งธรรมชาติที่เหนือการควบคุมของเรา ฉะนั้นเมื่อเราควบคุมมันไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยวาง